ตำรวจภูธรจังหวัดลำพูน ได้จัดทำโครงการภายใต้ชื่อ ตำรวจพันธุ์ดีบ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเอง ตามแนวพระราชดำริ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ข้าราชการตำรวจและครอบครัว ได้มีความรู้และพัฒนาตนเอง ในทักษะด้านการเกษตร สามารถช่วยเหลือตนเอง ครอบครัว และชุมชน รู้จักการจัดการทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่า และเพื่อสร้างจิตสำนึกให้ข้าราชการตำรวจมีความผูกพันและรักหน่วยงาน มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ลดรายจ่าย รายได้เสริม สามารถช่วยเหลือตนเองได้ สามารถช่วยเหลือครอบครัวและท้องถิ่นของตนเองได้ครับ
พลตำรวจตรีนฤชิต เนียวกุล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำพูน ได้ริเริ่มโครงการโดยใช้พื้นที่บ้านพักผู้บังคับการเป็นแปลงผักสาธิต และชวนข้าราชการตำรวจที่ปฏิบัติงานในฝ่ายอำนวยการและที่พักอาศัยอยู่ในบ้านพักของทางราชการ เข้ามาร่วมกันปลูกดูแลรักษาและเก็บผลผลิตร่วมกัน ถือเป็นจุดเริ่มที่สำคัญในการยกระดับการปฏิบัติตามโครงการ เมื่อความคิดพร้อมจิตใจพร้อม จึงเริ่มขยายการดำเนินการเพื่อให้เกิดพื้นที่ต้นแบบสำหรับเป็นศูนย์การเรียนรู้ให้แก่ข้าราชการตำรวจ โดยได้รับความอนุเคราะห์พื้นที่จากชาวบ้านจำนวน 4 ไร่ 3 งาน เพื่อขยายโครงการตำรวจพันธุ์ดีบ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเอง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำพูน ได้นำข้าราชการตำรวจเข้าร่วมกันปรับพื้นที่ วางแปลนแผนผังโครงการพลิกพื้นดินจากดงหญ้าให้กลายเป็นแปลงผักและบ่อเลี้ยงปลา โดยกำหนดพื้นที่สำหรับทำกิจกรรมดังนี้ ปรับภูมิทัศน์ให้เกิดความสวยงามเป็นสัดส่วน จัดสร้างอาคารโรงเรือนสำหรับเป็นที่พักและเก็บอุปกรณ์ และจัดทำระบบส่งน้ำจากลำเหมืองสาธารณะผ่านน้ำเข้าสู่พื้นที่โครงการ ทำแปลงพืชผักสวนครัว โดยแยกเป็นพืชแต่ละประเภทที่จำเป็นต้องใช้ประกอบอาหารในชีวิตประจำวัน ขุดบ่อเลี้ยงปลา ปล่อยพันธุ์ปลาประกอบด้วยปลานิล ปลาทับทิม จัดสร้างอุโมงค์ไม้เลื้อย โดยปลูกพืชผักสวนครัวที่เป็นไม้เลื้อย เช่น บวบ น้ำเต้า และฟัก ซึ่งเมื่อเจริญเติบโตเต็มที่จะเกิดเป็นอุโมงค์ผักสวนครัว เกิดความสวยงาม เสริมสร้างแรงบันดาลใจ จัดสร้างโรงเรือนสำหรับเลี้ยงไก่พันไข่ ซึ่งถือเป็นอีกบทเรียนหนึ่งสำหรับการเรียนรู้ของข้าราชการตำรวจและครอบครัว ผลผลิตของโครงการในส่วนของพืชผักสวนครัว เริ่มเก็บเกี่ยวให้ผลผลิตได้ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำพูนนำมาแจกจ่ายให้กับข้าราชการตำรวจสำหรับบริโภคในครัวเรือน และอีกจำนวนหนึ่งนำมาจำหน่ายในราคาถูกกว่าท้องตลาด ในรูปแบบผักปลอดสารพิษ ซึ่งเป็นที่ต้องการอย่างมาก เพื่อนำรายได้มาหมุนเวียนใช้จ่ายสำหรับการดำเนินโครงการต่อไป ในวันที่ 27 กรกฎาคม 2564 พลตำรวจตรีนฤชิต เนียวกุล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำพูน คุณปฏิตาเนียวกุล ประธานแม่บ้านตำรวจภูธรจังหวัดลำพูน พร้อมด้วยข้าราชการตำรวจและครอบครัว ได้ร่วมกันประกอบพิธีเปิดป้ายโครงการตำรวจพันธุ์ดีอย่างเป็นทางการ
การดำเนินการตามโครงการตำรวจพันธุ์ดี ในส่วนของแม่บ้านตำรวจลำพูน ยินดีและเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากเป็นโครงการที่จะสร้างความมั่นคง ความอบอุ่น ให้แก่ครอบครัวของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่สามารถลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน และเสริมสร้างความรู้ทางด้านการเกษตรได้ โดยในส่วนของดิฉัน ซึ่งเป็นประธานแม่บ้านตำรวจลำพูน จะได้นำกลุ่มแม่บ้านตำรวจ เข้าร่วมกิจกรรม เพื่อฝึกฝนทักษะ เพิ่มพูนความรู้ เพื่อนำไปต่อยอดเป็นอาชีพเสริมให้กับแม่บ้านตำรวจต่อไป
จากจุดเริ่มต้นโครงการเพื่อสืบสานพระราชดำริในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพ พระรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มาสู่โครงการตำรวจพันธุ์ดีบ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเองของตำรวจภูธรจังหวัดลำพูนในวันนี้ ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างดียิ่ง และจะพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เกิดความยั่งยืน